สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 ใน EP ที่ 26 กันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้เราจะมาสร้างฟาร์มอะไรกันต่อนั้นถ้าอย่างนั้นเราไปสร้างกันเลยดีกว่าจ้า
โอ้อ้อมมันก่อนนะรู้เปล่าพี่เคนน่ะพายเรืออยู่ดีนะก็มีน้องเต่ามาชนเรือดังปุ้งเลยอยากเลี้ยงน้องเต่าจุงเบย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วยังไม่ได้เลี้ยงเต่าตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเขาก็อยากเลี้ยงเต่าเหมือนกัน เพราะว่ากระดองเต่าเนี่ยเราเอาไปขายได้เงิน emerald มาด้วยแหละ
หาจริงนี่ไปเร็วเราจะเป็นมหาเศรษฐีกันแล้ว
แต่ว่าปัญหาตอนนี้เรายังไม่มีน้องเต่าไว้เลี้ยงเลยเนาะ เดี๋ยวเรานะคะต้องไปจับน้องเต่ามาเลี้ยงกันดีกว่าค่ะ เราจะไปที่ทะเลกัน <laughs> ไปเลยทุกๆคน เราจะไปหาน้องเต่ากัน <laughs> เอาว่าถึงแล้ว
ถึงแล้วเย้
เทียบชันชลาแป๊บ <laughs> เอาเร็วดิพี่เคนอะ
อีโค
<laughs> ไปแล้วลงเรือเลย พี่เคนเป็นคนพายนะ
นู่นอ้อม พี่เคนเห็นน้ำอยู่ข้างหน้านู่นเองนะไปเร็ว
อ๋อ โอ้ยพี่เคนไปได้ไงเนี่ยหายไม่จับกลับมาเนี่ย
โอ้ก็นึกว่าจะไม่ให้เลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยมันต้องเลี้ยงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอามาแล้วเต็มบ้านแล้วโดนตีเลย
ของมันต้องมี
ถ้าอย่างนั้นนะอ้อมก่อนอื่นนะต้องแวะหาอาหารเขาก่อน
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเกือบลืมไปเลยเราต้องมีหญ้าทะเลก่อน
นี่เลยร้านขายอาหาร
ไม่ใช่
บริการตัวเองนะ
<laughs> อันนี้คือหญ้าทะเลใช่เปล่า เฮ้ยเราก็ไม่ได้สร้างนานแล้วนะเนี่ยน้องเต่าเนี่ย เฮ้ยเราก็อยากจะมีน้องเต่ามาเลี้ยงบ้างเนาะ เพราะว่าเลี้ยงแบบว่าสัตว์บกมาแล้วเราก็อยากแบบว่าลองเลี้ยงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเพิ่มเติมด้วยนะเนี่ย
นี่เลยตัดชดตัดชด
โอเคเราก็จะเก็บหญ้าทะเลกันก่อนนะ โอ้หญ้าทะเลแถวนี้เยอะแยะเลยอ่ะ พี่เคนสนใจกินผักเปล่า
พี่เคนไม่ใช่เต่านะ
<laughs> มีคลอโรฟิลด้วยนะ
ไม่ใช่แล้ว
เอาเหรอพี่เคนไม่ได้ชอบกินนะ <laughs> โอ้นึกว่าพี่เคนจะชอบกินพวกสาหร่ายทะเลนะเนี่ย เฮ้ยเขาชอบกินนะเถ้าแก่น้อยอ่ะ <laughs> โอเคแล้วก็จะเก็บหญ้าทะเลนะคะ ให้ไปเยอะๆเลยเพราะว่าเราต้องให้อาหารเต่านะคะ ในการขยายพันธุ์อย่างเยอะเลยค่ะ
โอ้โหได้มาขนาดนี้ทางได้เป็นฟาร์มเลยนะเนี่ย
ยิ่งแบบว่าถ้ามีเต่ายิ่งโตยิ่งเกิดแบบเยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็มีโอกาสที่จะได้กระดองเต่านี้เยอะขึ้นเท่านั้นนะคะ เราเอาไปขายเนี่ยได้ราคาดีด้วยนะเนี่ย
เอ๊ะพี่เคนครับคล้ายครับคายอยู่ไหนอยู่ทางไหนนะแถวนี้ป่ะตรงนั้นป่ะเนี่ย
อ๋อโดนซุ่มโจมตี
โอ้ใครตีใครตี เฮ้ยหน่อยนะบังอาจมากนะเหอะฝากไว้กันฮะนั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหน้านั่นไงต้อมเห็นเราอยู่เป็นคู่ด้วย
นี่ไงบนฝั่งเนี้ยมันจะมีน้องเต่าอยู่นะ เฮ้ยมันจะเป็นพ่อเต่ากับแม่เต่าปะมันต้องลอง
นี่ไง
ต้องให้น้องลองกินหญ้าทะเลดูนะเดี๋ยวเราให้กินหญ้าทะเลก่อน
น้องเต่า ไปอยู่กับพี่เคนไหม
โอเค เดี๋ยวลองกินดิ เอาแล้วไปหากันแล้วจุ๊จุ๊
อุ้ยเลิฟกันแล้วจุ๊บจุ๊บอู้คุณใจแล้วคุณใจแล้ว
โอ้ยตัวเมียวางไข่แล้ว คุยไฟนานมากกันเนี่ย หาทำเลก่อน
ตรงไหนอะตรงไหนตรงนี้ดีเปล่า
นี่ไงน้องฟักไข่แล้ว
โอ้โหมาอย่างเยอะเลยดูดิ
ไม่ใช่ฟักไข่สิ ต้องบอกว่าน้องวางไข่แล้ว โอเคค่ะ เต่าทะเลเนี่ยก็วางไข่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรานะคะต้องใช้ pickaxe silk touch นะคะ ตอกไข่เก็บไปเนาะ เราก็จะเอาไข่นะคะ กลับแบบว่ากลับไปฟักที่บ้านกันเนาะ โอเค โอ้ ฟักไข่ครั้งเนี่ย ได้ไข่มาตั้ง4ใบนะ อย่างคุ้มเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดลักกี้ไป
ได้ไข่ของเต่าทะเลมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องเอาพ่อเต่ากับแม่เต่ากลับบ้านไปด้วย
น้องเต่าไปกลับบ้านกันดีกว่า
โอเคมันชอบกินหญ้าทะเลใช่ไหม
มาเลยมาเลย
เราต้องใช้หญ้าทะเลค่ะ ล่อให้น้องมาขึ้นเรือกับเรา
เสียดายแล้วเราขี่เต่าไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร ให้น้องลงเรือนั่นแหละดีแล้ว
โอ้ก็ดูไซส์นี้ดิถ้าขี่ได้แบบอุราชิมะทาโร่เท่เลย
อันนั้นก็ไม่ใช่เต่าทะเลละเดี๋ยวเราก็จะต้องพยายามเอาน้องเต่าทะเลนะคะขึ้นเรือกลับไปบ้านของเราให้ได้เลยค่ะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงมาแล้วมาแล้วเย้เรียบร้อย
ไหวเปล่าไหวเปล่าค่อยๆดันไป โอเคน้องก็ลงเรือกันทั้งสองตัวแล้วเนาะ
ปิกบ้านกันดีกว่ายะฮู
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะทุกคน โอเคจ้าถึงบ้านแล้ว
เย้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
เราจะเทียบท่าตรงท่าเรือแถวนี้เลยนะ
โอเคแล้วจะเอาไปยังไงอ่ะ
เอาขึ้นรถรางไปเลยไงเห็นเปล่า
ระบบนี้เลยเหรอ
เอาระบบนี้ล่ะมันไม่มีระบบอื่นแล้ว
โอ้โหเรนมันเด้งดึงเด้งดึงเลย <laughs> จะปลอดภัยไหมเนี่ย
ถ้าพายเรือก็ไม่ถึงสักทีวันเนี้ยเอาให้น้องขึ้นมาก่อนนะก่อนอื่นนะให้น้องออกจากเรือก่อนเนาะแล้วก็ใช้นี่เลยให้เคนหญ้าทะเลล่อให้น้องขึ้นไปบนบก
มาเร็วมาเร็วโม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 
โอ้ยระวังโดนน้องตาย
โอ้โอ้แย่แล้วเอามันรวมร่างกันแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวน้องตายเดี๋ยวน้องตาย
โอ้ยเสียว
เอ้ยน้องตายแล้วน้องงอนแล้ว
น้องไปนู่นแล้วอ่ะน้องงอนนะอ้อมไปง้อเร็ว
กลับมาก่อนเอาหญ้าทะเลไปจะกินเปล่าเอาเร็วกลับมาก่อนเร็วเฮ้ยน้องกลับมาตามแล้ว
มาเร็วขึ้นมาเลยทุกคนมาเร็ว
พี่เคล่อเลยล่อขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวเขาล่อตัวนี้เองเฮ้ยน้องตามมาแล้วน้องอยากกินหญ้าทะเล
พี่เคนเขาบอกรถไฟของเรามันมากเลยนะแทบจะตีลังกาได้เลยนะเขาบอก
น้องกินบ่อยนี่เนาะ โอเคค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
มาแล้วขึ้นมาแล้วฮึบดันดันลงไปลงไป
เฮ้ยลงเปล่าลงบล็อกพอดีเปล่า
ลงไปลงไปดิ
ดันกันดันกันดันอีกหน่อย
เฮ้ยลงมาแล้วเย้
เฮ้ยเหงื่อแตกเลย
นึกว่าวันนี้จะไม่ลงซะแล้ว
กว่าจะลงได้สักตัวเนี่ย
<laughs> โอเค
โอเคน้องก็ลงรถรางแล้วเนาะเดี๋ยวเราต้องพาน้องไปนะ
ไป เอาอีกตัวไปด้วย
โอเคอีกตัวนึงไปเลยเนาะเอาไปสองตัวไปเลยนะโอ้ยไปแล้ว
เอ้ยไปแล้วไปแล้วอ้าวไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยว
อันนั้นมันล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
ไม่รอเพื่อนเลย
มันใจร้อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาอีกตัวลงก่อนนะเอาเร็วนี่พี่เคนต้องให้มันอยู่สูงขึ้นมาหนึ่งบล็อกเอ้ยลงเปล่าไปแล้ว
ไปแล้วเย้ยฮู
เอ้ย
้ ตามไปเร็วอ้อมตามไปเร็ว
ตามไปแล้ว เอ้ยแล้วมันจะกลับมาไหมเนี่ย
น่าดิอย่าให้มันไถกลับมานะ
โอ้ยเขากลัวจังเลยกลัวมันจะถอยหลังกลับมาเนี่ย โอ้ยมาแล้ว
ดันไปดันไป
ดันไว้ก่อนพี่เคนมาช่วยดันแล้วอุ้ย
กำลังไปกำลังไป
ไปปะเนี่ยถึงเปล่าไปถึงมาแล้วหนึ่งตัวค่ะเอ้าอีกตัวหนึ่งมันถอยหลังกลับไปแล้วพี่เคน
เอ้างานเข้าแล้วโอ้ถอยมาหาพี่เคนแล้ว
ดันมาหน่อยเร็ว
นี่นะนี่เลยอ้าวไปหมดเลยเดี๋ยวรถรางพี่เคนด้วย
เอากลับไปแล้ว เอากลับมาก่อน
โอ้ไม่
โอ้ยจิ้งจอกมาดูใหญ่เลย โอเคค่ะได้มาตัวแล้วล่ะเดี๋ยวเรานะคะต้องทำคอกอนุบาลเนี่ยไว้แถวนี้ก่อนเนาะ
จิ้งจอกเขาบอกว่าพวกมนุษย์ทำอะไรกันเนี่ย
เพราะว่าเราต้องการขยายพันธุ์นะคะให้ได้ไข่ของเต่านะคะแบบเยอะๆเลยอ่ะตอนนี้ไข่ของเต่ามันยังน้อยอยู่เลยนะคะเราก็จะให้น้องอยู่คอกอนุบาลแถวนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างฟาร์มอัตโนมัติต่อทีหลังเนาะเคนมายังมายัง
ยังไม่มาเลยมันดันไปถึงนู่นนะ
เขาทำรั้วคอกไว้แล้วนะ
มันจะกลับแม่น้ำวะเนี่ย
เขาทำรั้วล้อมไว้แล้วโอ้มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วลงเข้าคอกไปเลย
เย้ โอ้ยอะไรจะเหนื่อยขนาดนี้
นี่ไงน้องมาแล้วพี่เคน
ไม่น่าเชื่อเลย
ปลอดภัยหายห่วง
น้ำตาจะไหล
พี่เคนมายัง
มาแล้วมาแล้วยักฮู
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปแบบว่าผสมพันธุ์น้องกันเนาะเดี๋ยวก่อนมันต้องเปลี่ยนพื้นนะคะให้เป็นพื้นทรายนะคะน้องจะได้วางไข่ได้สะดวกเนาะโอเคแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนเป็นพื้นทรายกันนะเอาล่ะน้องยังอยู่ในรถรางอยู่นะคะเดี๋ยวค่อยทุบรถรางทิ้งเนาะโอเคแป๊บนึงนะทุบรถรางเนี่ยมันจะต้องอยู่ต่ำกว่านี้นิดนึงเอาละจ้าเจ้าเต่าน้อยออกมาได้แล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องเอาน้องออกจากรถรางให้หมดกันเนาะเอาล่ะต้องทุบดีๆนะเดี๋ยวโดนน้องน้องจะตาย
น้องเต่ารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เคนทำบ้านใหญ่ๆให้เลย
เดี๋ยวเราก็จะให้พี่เคนนะคะคอยแบบว่าขยายพันธุ์นะคะให้ได้ไข่เต่าเยอะๆเนาะเอาล่ะพี่เคนเขามีงานภารกิจให้พี่เคนทำนะเขาต้องการไข่ของเต่าทะเลอย่างเยอะเลย
ได้เลยรับทราบนี่ไงขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว
หญ้าทะเลพอปะ
อ๋อดิวมีต้องคนละ2กองนี่แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เฮ้ยทำไมพอมาขอที่เขาได้อุ๊ยน้องวางไข่แล้ว
มาเดี๋ยวพี่เคนตอบมาไว้ในฟาร์มของเราเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นให้เป็นพื้นทรายด้วยนะ
โอเครับทราบ
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาไปสร้างฟาร์มแบบอัตโนมัติไปก่อนโอเคค่ะของเราก็เตรียมไว้ในกล่องเรียบร้อยนะคะของก็จะมีประมาณนี้เนาะหลักๆนะคะที่เราต้องใช้เยอะเนี่ยก็จะเป็นพวกบล็อก of redstone นะคะแล้วก็พวกบล็อกมอสนะคะเพราะว่าจะใช้พวกบล็อกมอสเนี่ยเป็นบล็อกตกแต่งนะคะ
นี่ถึงขั้นขุดของมาหมดบ้านเลยนะเนี่ย
อ๋อขุดเยอะมากเลย redstone เนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างแถวๆตำแหน่งบริเวณตรงนี้นี่แหละสร้างมันตรงนี้นี่แหละก่อนอื่นนะคะต้องวางระบบเก็บของกันค่ะต้องวางรถรางลงไปก่อนเนาะรถรางนะคะกะว่าจะวางนะคะมีความยาวเนี่ยประมาณ30บล็อกด้วยกันเนาะโอเคแล้วก็จะวางนะคะให้เป็นยาวๆไปเลยให้ถึง30บล็อกเนาะ
แล้วไหนๆก็ไหนๆเนาะฟาร์มของเรายาวสักขนาดเนี้ยเราก็จะทำฟาร์มของเราเนี่ยให้กลายเป็นสะพานข้ามฝั่งไปเลย
มันก็ดีเหมือนกันเนาะ
เอาไปข้ามไปฝั่งนู้นไง
อันนี้วางรถรางนะคะต้องวางให้มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาแบบนี้นะคะจนกว่ามันจะมาชนกันมาแบบนี้เนาะ
โอ้โหมันยาวขนาดนั้นนะ
เอ้ยเขาต้องการยาวๆแล้วก็ต่อไปค่ะเราจะทุบตรงนี้ทิ้งเนาะเพราะว่าเราจะวางเป็น hopper ลงไปแทนนะคะโอเคแป๊บนึงนะทุบตรงนี้ทิ้งแล้วแล้วก็ขุดดินลงไปนิดหน่อยค่ะโอเคแถวละ1บล็อกนะแล้วก็วาง hopper ลงไปแบบนี้นะคะวาง hopper ลงไปประมาณ4ชิ้นด้วยกันค่ะ
น้องเต่าฟักไข่เพิ่มอีกแล้วอ้อม
โอเค <laughs> แล้วก็วางรถรางทับเนาะเอ้ยดีแล้วดีใจด้วยโอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเว้นช่วงมานิดนึงนะคะตรงนี้ต้องขุดทิ้งเนาะแล้วก็วางเป็นบล็อก redstone ลงไปนะคะเป็นแถวยาวๆแถวตรงแบบนี้ลงไปเลยเนาะ
แล้ววันนี้อ้อมสัญญาพี่เคนว่าจะทำให้มันตีลังกาได้ด้วยใช่ปะ
โอ้โหอันนั้นมัน roller coaster ไม่ใช่หรอ
<laughs> เหรอ
อันนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นปะตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะเราต้องการแรงส่งนะคะแรงรับส่งเนาะเพราะฉะนั้นค่ะต้องทุบตรงนี้ทิ้งนะคะแล้วก็วางเป็นบล็อก redstone ลงไปนะคะเป็นแถวยาวๆแถวตรงๆอย่างเงี้ยลงไปเหมือนเดิมเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะวาง power rail ลงไปทับค่ะโอเคเราก็จะได้แรงส่งทั้งสองด้านมานะคะแล้วก็จะทำเป็นรถรางเก็บของเนาะโอเคค่ะแล้วก็จะลองวางดูนะคะแบบนี้เนาะฟึบเอาดีว่าระบบใช้ได้ยังใช้ได้เรียบร้อยแล้วรถรางก็จะวิ่งไปเก็บของแบบนี้นะคะถ้าแบบกระดองเต่าเนี่ยมัน drop ลงมาเนาะเอาละจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะของยังไม่ครบ ตรงนี้นะคะเราต้องขุดดินนะคะทำเป็นระบบเก็บของแถวๆตรงนี้เนาะวางกล่องลงไปนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวกล่องเดียวมันไม่น่าจะพอนะ น่าจะวางสัก 2-3 กล่องนะ
โอ้โห ฟาร์มนี้มันยาวสุดที่เราเคยทำมาเลยนะเนี่ย
เพราะอยากได้ของเยอะๆแต่ว่าช่วงแรกๆนะคะเราอาจจะแบบว่ายังไม่ได้กระดองเต่าเยอะเนาะเพราะว่าจำนวนเต่าเราอาจจะยังน้อยนะคะเพราะว่าต้องใช้เต่าเล็กนะคะยันเต่าโตเนี่ยต้องการจะใช้แบบจำนวนเยอะนิดนึงเนาะโอเคตรงนี้นะคะต้องขุดแบบว่าวางระบบ hopper เนาะขุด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 ดินไปก่อนแล้วก็ต้องวาง hopper ลงไปนะคะแบบนี้เนาะเป็นระบบดูดของตามปกติของเราเลยนะคะเอาล่ะที่เหลือก็ต้องปัก torch นะคะให้มันสว่างๆไว้ตรงนี้เนาะโอเคเอาแค่3กล่องก่อนแล้วกันเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องขุดตรงนี้ให้กว้างนะคะจะได้ขึ้นลงสะดวกเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปค่ะทำกำแพงกั้นค่ะจะใช้เป็นกระจกนะคะสัก1ชั้นดีกว่าเนาะแล้วก็ที่เหลือนะคะจะใช้เป็นบล็อกมอสนะคะตกแต่งนะคะโอเคแล้วก็จะวางกระจกนะคะเป็นแถวยาวนะคะให้ล้อมรอบกำแพงแบบนี้ไปเลยค่ะเอาล่ะประกบกันพอดีแล้วแล้วก็วางบล็อกมอสนะคะทับอีกทีนึงค่ะอีกชั้นหนึ่งเนาะแบบนี้นะคะไม่ให้น้องเต่าออกมาได้เนาะ
โอ้ยสุดยอด
โอเคแล้วก็ที่เหลือนะคะต้องวางบล็อกทรายค่ะให้น้องอยู่บนทรายดีกว่านะคะเอาล่ะแบบนี้แหละที่เราต้องการ
ตั้งแต่ทำฟาร์มมอสเนี่ยบ้านเราสวยขึ้นเยอะเลยนะเขียวเขียว
ก็ไม่คิดเลยนะว่าบล็อกมอสน่ะมันจะเอามาตกแต่งได้เขียวดีเนาะ <laughs> โอเคแล้วก็ที่เหลือต้องวางพื้นเป็นทรายนะคะแถวนี้เนาะเราแบบจะเน้นแนวยาวนะคะไม่ได้เน้นแนวกว้างมากนะ <laughs> เพราะว่าเราต้องการฟาร์มที่แบบว่าเป็นแนวยาวนะคะยาวแบบยาวมากๆอ่ะแบบเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ค่ะเราจะปิดด้วยบล็อกมอสนะคะเป็นแถวยาวๆไปแบบนี้เลยเนาะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะวางเป็นร่องน้ำลงไปนะคะวางเป็นรางน้ำอะเนาะโอเคแถวยาวมาสมควรแล้วแหละ
แอบโผล่หน้าไปดูโอ้ยนี่มันหาดทรายและแสงแดดที่นาไหนอะอ้อมสาวบิกินี่อะ
ไม่มี <laughs> มีแต่น้องเต่าทะเล <laughs> เดี๋ยวตรงนี้นะคะเราจะใส่เป็นรางน้ำลงไปนะคะเราก็จะใส่น้ำลงไปให้น้ำมันนิ่งเนาะโอเคน่าจะได้แล้วแหละเอาละรางน้ำร่องน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็วางกำแพงกันต่อเลยกำแพงก็จะเป็นบล็อกกระจกนะคะกะว่าจะเป็นบล็อกกระจกให้เกือบหมดเลยแหละแบบนี้นะวางลงไปละ2ชั้นกันละกันโอเคป่ะพี่เคียสูงพอยัง
โอ้ไม่ โอ้ยพอแล้วหูอันเบอเริ่มเลย
อันนี้ก็ปิดทับไปเลยดีกว่าเนาะปิดทับร่องน้ำไปเลยเนาะ
นี่มันฟาร์มยักษ์หรือไงเนี่ย
เฮ้ยต้องการแบบว่าพื้นที่ไงน้องจะได้วางไข่ให้สะดวกไงแล้วก็ปิดทับด้วยบล็อกมอสอีกทีนึงค่ะวางไว้แบบนี้เป็นแถวยาวๆไปเลยตามบล็อกกระจกเลยนะคะโอเควางไปวางไป วางไปแบบนี้เลยเอาล่ะได้ที่ละ
โอ้สวยสวย
แล้วก็เพื่อความสว่างค่ะเราจะต้องวางเป็นบล็อกพวกบล็อก glowstone นะคะเพราะว่าเราไม่อยากจะปัก torch เท่าไหร่เนาะเราก็จะใช้บล็อก glowstone นี่แหละวางเป็นแถวยาวไปเลยค่ะไหนๆเราก็มีของเยอะแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ glowstone เนี่ยต้องวางทั้งสองฝั่งเลยนะคะซ้ายขวาเนาะเอาล่ะค่อยๆวางนะโอเคน่าจะครบ2แถวแล้วแหละตอนนี้ก็ระวัง glowstone นะคะครบ2แถวแล้วค่ะ
อ้อมอยากได้ไข่เต่าสักกี่กองอะเนี่ย
เอา30กว่าฟองอ่ะพี่เคนไปฟักมาเลย
โอเคโอเค
ตอนนี้ก็จะวางเป็นรั้วคอกนะคะกั้นไว้นะคะเราจะได้เดินเข้าเดินออกได้เนาะเผื่อแบบว่าอยากจะเดินมาดูน้องนะคะโอเคแป๊บนึงนะเราต้องใช้รั้วไม้นะคะวางยาวๆไปเลยเนาะโอเคค่ะแล้วก็จะกั้นรั้วไปเลยยาวๆไปเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคมันจะข้ามอีกแล้วอ่ะ
เร็วเข้าอ้อมเร็วเข้าเดี๋ยวรีบไปนอนกันเดี๋ยว skeleton มา
อ๋อกลัวอะไรพี่เคนเอ้ยแต่มันก็ยิงแม่นกันนะ ยิงทีนึงอะโดนหัวเลย <laughs> โอเคค่ะ คอกก็จะยาวนิดนึงเนาะเพราะว่าต้องการกั้นนะคะ
โอ้โห นี่ไงบันไดของเรา
นี่ แล้วก็วางนั่งร้านลงไปข้างล่างอีกทีนึงเนาะจะได้ปีนขึ้นปีนลงได้นะคะ
แค่นี้เราก็ทำสะพานข้ามฟากเสร็จแล้วด้วยเนาะ
ใช่จะได้มาเดินดูน้องได้ไงเพราะว่าน้องจะเกิดข้างล่างใช่ไหมโอเคอันนี้ก็ทุบทิ้งเนาะจะได้เดินผ่านได้สะดวกนะคะเอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาตกแต่งกันต่อค่ะเราจะใช้พุ่มดอกไม้นะคะของดอกอาซาเลียเนี่ยตกแต่งล้อมคอกไปเลยเนาะแบบนี้นะคะเป็นแถวยาวไปเลย
ฮะเอาเมื่อเราจะเอาน้องเต่าเข้ายังไงอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวต้องทำประตูเข้าตอนนี้น้องเข้าไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงต้องใช้รถรางขนย้ายน้องดีกว่าเนาะ
โอ้โหได้ขึ้นรถไฟเหาะอีกแล้ว
เพราะว่าถ้าใช้เรือมันจะช้ามากเลยอ่ะเดี๋ยวเขาทำเป็นประตูเข้าออกตรงนี้เดี๋ยววางรถรางไปก่อนนะก่อนอื่นก็เอาน้องเข้ามาให้ได้ก่อนโอเคเราจะวางเป็นระบบรางลงไปก่อนนะคะเอาละเราจะขนส่งน้องอีกทีนึงค่ะเราจะวางไปให้ถึงคอกอนุบาลของน้องเลยเนาะเฮ้ยพี่เคนมาช่วยดันหน่อยนะ
ได้เลยได้เลย
เราจะดันน้องให้มาเข้ารถรางอีกรอบนึงแล้ว
รถลัง standby แล้วอ้อมเอายัง
ตัวนี้เป็นตัว prototype เลยนะพ่อเต่ากับแม่เต่าเนี่ยห้ามตายเลยนะ
เอานะดันมาแล้ว
ถ้าตายนี่งานงอกเลยนะ
ฟึบเน่เรียบร้อย
<laughs> ไม่รู้จะไปหาจากตรงไหนมาต่อแล้วนะ
ดันไปเลยดันไปเลย
โอเคเราต้องดันน้องให้เข้าไปในตู้กระจกเข้าไปเลยฟาร์มของนายอยู่ในนั้นที่อยู่ของนายที่อยู่ใหม่ไงไปแล้วค่อยๆไปนะ
โอ้โหพุ่งมาแล้วโอ้กระแทกด้วย
โอ้ย โอ้น้องเกือบโดน damage นะ
อะไรจะมันขนาดนั้น
<laughs> โอเคอีกตัวหนึ่งอุ้ยน้องนั่งพอดีเลยไปแล้วค่อยๆไปนะอุ้ยซอมบี้นะมาแอบดูด้วยแหละ
ไปแล้วเย้ ว่าแต่ว่าเอามันเราจะเอาน้องเต่าออกไง
อ๋อต้องขุดไงขุดทรายลงไปไง
เดี๋ยวฟางก็พังหรอก
ไม่พังหรอกนะมันแค่บล็อกเดียว2บล็อกเองเดี๋ยวเราจะใส่ประตูตรงนี้เนาะเพราะว่าจะได้เดินเข้าออกมาดูน้องเต่าแล้วก็ให้อาหารน้องเต่าได้นะคะเอาล่ะแป๊บนึงนะเราเอาน้องออกมาจากรางก่อนเนาะไม่งั้นน้องจะฟักไข่ไม่ได้นะจะวางไข่ไม่ได้นะโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
ใจเย็นก่อน
<laughs> มันอีกตัวหนึ่งใช่เปล่าเดี๋ยวอีกตัวนึงแล้วกันเนาะโอเคตอนนี้เราก็จะค่อยๆนะคะค่อยๆทุบตัวรางทิ้งออกมาเนาะเอ้ยโอ้ยดูน้องดูน้อง
โอ้ตาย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 
อุ้ยกอดโต้กอดโต้
บาดเจ็บสาหัส <laughs> แค้นเคืองอะไรกัน
ห้ามให้น้องตายเลยนะถ้าน้องตาย <laughs> งานงอกกันนะพี่เคนพี่เคนต้องไปหาให้เขานะ โอเคเรียบร้อยตอนนี้นะคะก็แบบว่าน้องก็ปลอดภัยแล้วนะแล้วก็มีฟาร์มอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเราจะปิดทรายตรงนี้ทิ้งนะคะโอเคระบบรถรางก็ยังปกติอยู่ทุกอย่างนะ
โอ้สุดยอด
เอาเร็วทรายมาปิดเร็ว
ตรงนี้ด้วยเหรอโอเค
โอเคเราก็ได้แบบว่าพ่อเต่ากับแม่เต่ามาอยู่ด้วยกันแล้วนะพี่เคนขยายพันธุ์เลยปะ
อันนี้เอาไข่ไปพอไหมเนี่ย
โอ้โห 35ฟองเลยเหรอก็โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะวางนะคะแต่ต้องใช้เวลานานมากๆเลยอะกว่าน้องจะฟักออกมาจากไข่กันนะคะ
ระวังเหยียบนะอ้อมเดี๋ยวไข่แตก
ใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะเนี่ยแต่ว่าน้องกว่าจะฟักออกจากไข่ก็ได้เนาะ
โอ้โหนี่มันไข่เอเลี่ยนชัดๆเลย
แต่ว่าอย่าเหยียบไข่นะถ้าเหยียบไข่ไข่แตกเลยนะ <laughs> ต้องเดินระวังมากๆเลยนะ
เดินดีๆนะอุ้ยเสียว ไปยังไงอ่ะ
เอ้ยน้องจะฟักไข่ได้ปะเนี่ยเพราะว่าทรายมันเหลือน้อยแล้วอะพื้นที่มันจำกัดแล้วอะน้องจะคุยทรายได้เปล่าอะโอเคเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะเราต้องทำแบบว่าที่คล้ายๆแบบกับดักนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นบล็อกมอสนะคะกั้นเป็นแถวยาวเป็นร่องยาวแบบนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าลูกเต่าตกลงมาเนี่ยแล้วก็ถ้าลูกเต่าโตนะคะลูกเต่าก็จะตายในนี้เนาะเป็นการจำกัดพื้นที่นะคะเพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัดเนาะโอเคเราก็จะวาง trapdoor ลงไปเป็นแถวยาวแบบนี้ด้วยค่ะ
แต่เรายังไม่ให้มันตายวันนี้เนาะรอมันขยายพันธุ์ให้เยอะๆก่อน
ใช่มันต้องมีเต่าตัวโตเยอะๆก่อนนะแล้วแบบว่าถ้ามันเยอะมากๆเนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่อยากมาฆ่าเองเนี่ยเราก็จะใช้เป็นระบบดูดลงมาเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วก็เราต้องขุดดินนะคะลงไปประมาณความลึกนะคะอย่างละ1บล็อกนะคะเป็นแถวยาวแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะวางเป็น hopper นะคะเป็นแถวยาวแบบนี้ไปเลยค่ะจะได้ดูดลงมานะคะแล้วก็แบบว่าสามารถที่จะดูดกระดองของเต่านะคะสามารถดูดลงกล่องได้เลยเนาะแต่ว่าต้องใช้ hopper อย่างเยอะใช่มันจะใช้
โอ้โหเชื่อมต่อกันเลยเหรอ
hopper เยอะนิดนึงเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตเลยนะเพราะว่าตอนนี้เต่าแล้วนะคะเต่าตัวโตเนี่ยยังมีไม่เยอะเลยนะคะแล้วตัวเล็กมันก็ยังไม่ฟักออกมาแล้วมันก็ยังไม่โตด้วยอะ <laughs> เพราะว่าถ้าเต่าตัวเล็กนะคะมันโตเนาะมันก็จะสลัดกระดองเต่านะคะให้เราเก็บไว้ได้นะคะ
อุ้ยตื่นเต้นจุงเบยจะออกมาเป็นยังไงกันนะ
อันนี้เราก็จะวาง hopper นะคะเป็นแถวยาวแบบนี้เลยเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวต้องวางเถาวัลย์นิดนึงนะคะแล้วก็จะวางเถาวัลย์ไปเนาะปึ๊บแบบนี้ค่ะวางเป็นแถวยาวไปให้สุดเลยปึ๊บแบบนี้โอเคเดี๋ยวนะลองค่อยๆวางนะตาลายแล้วโอเคฟึบชึบโอเคค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ้โหสุดยอดแล้วก็ปิดด้วยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวน้องเต่าเดินออกมาแล้วงานงอกเลยนะ
เฮ้ยเขาว่าจะปิดเป็นบล็อกกระจกอะเพราะว่ามันจะได้มองเห็นลูกเต่าเวลาถ้าลูกเต่าตกลงมา
เออจริงเหมือนกันเนาะจะได้สวยๆด้วย
เวลาลูกเต่าตกลงมาแล้วลูกเต่าโตแล้วตายอ่ะโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวลงไปสำรวจก่อนน่าจะโอเคแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้นะคะเรายังไม่ต้องการให้มันตกลงมานะคะเราเลยทำกระจกกั้นไว้ก่อนเนาะ
ฮะไหนดูดี
เอาละจ้าผ่านไปหลายวันแล้วเราจะมาดูกันอีกทีเนาะว่าน้องอ่ะฟักออกจากไข่กันได้เยอะหรือยังนะคะ
โอ้นั่นไงอ้อมเต็มเลยตัวเล็กตัวน้อยอ่ะมีบางตัวก็โตแล้วเนี่ย
โอ้ ผ่านไปหลายวันหลายคืนแล้วเนาะ
โอ้สุดยอด
น้องก็ฟักออกจากไข่นะคะกลายเป็นเต่าตัวเล็กๆค่ะแต่ว่าต้องรอให้น้องโตก่อนเนาะน้องถึงจะแบบว่าสลัดพวกกระดองเต่ามาให้เราใช้ได้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะเข้าไปให้อาหารน้องเพิ่มนะคะน้องจะได้แบบว่าวางไข่เพิ่มได้นะคะเอาล่ะเอาตัวไหนดีล่ะเนี่ย <laughs> มันก็โตหลายตัวเลยเนี่ยโอเคเอา2ตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ
อุ้ยน่ารักเชียวตัวนี้ตัวน้อยเต็มไปหมดเลย
จุ๊ รอให้ลูกเต่าโตก่อนเนาะตอนนี้นะคะเต่าโตเลยมันยังน้อยมากๆเลยอุ้ย
โอ้ยขุดแล้วขุดแล้ว
น้องคุ้ยทรายอีกแล้ว <laughs> น้องกำลังจะวางไข่อีกรอบแล้ว
นั่นไงของสายอยากวางตรงนั้นน่ะโอ้โหติดติดติดเดี๋ย
<laughs> โอ้โห
ว ไปไม่ได้
เอ้ยเพราะว่ามันวางไข่กระจัดกระจายเกินไปนะ <laughs> น้องไม่มีที่คุ้ยทรายจะวางไข่อะ
น่าดิไปไงเนี่ย
<laughs> แล้วก็แบบว่าไข่ที่เหลือมันก็ยังไม่ฟักออกมาเลยอะแต่ว่ามันเริ่มปริเริ่มแตกแล้วนะ
แล้วก็นี่มีตัวน้อยด้วยดูดิ
แต่มันยังไม่โต <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอน้องโตแล้วกันเนาะอุ้ยน้องคุ้ยทรายแล้ว
โอ้โห
คุยนานซะด้วย
ขุดมันใหญ่เลยอ้อมมันจะก่อปราสาททรายเหรอ
โอ้ น้องกำลังหาที่วางไข่อยู่
เดี๋ยวหานานไปแล้ว
ไม่เป็นไรให้เวลาน้องหน่อย
อาจี
โอเคพี่เคนมาเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้นะคะเราได้กระดองเต่าสักเท่าไหร่แล้วล่ะ
ไหนไปดูดิผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกๆมันอาจจะได้น้อยอยู่เดี๋ยวไปนานๆมันก็ได้เยอะเองแหละเดี๋ยวระวังนะเดี๋ยวไข่เต่าเขาแตก
นี่ลงทุนเสียหายหลายแสนเลยนะเนี่ย
<laughs> อันน่านิดหน่อยนิดหน่อยดูดิว่าในกล่องอะมัน drop กระดองเต่าเท่าไหร่แล้วล่ะอ๋อได้มา4ค่ะโอ้ล็อตแรกของเราได้มา4กระดองเลยเนาะถ้าแบบว่าทิ้งไว้นานๆเนี่ยมายืนเฝ้านานๆเนี่ยเราก็มีโอกาสจะได้เยอะกว่านี้นะแล้วก็เอาไปขายได้นะคะแต่ว่าต้องรอให้มันเต่ามันเยอะกว่านี้กันเนาะเต่ามันยังไม่โตเลยอะ
โอ้สุดยอด โอ้ดูดิ <laughs> ยังขุดไม่เลิกเลยอ้อม
แต่4อันแบบรอบแรกก็โอเคแล้วนะก็โออยู่นะอันนี้เราก็เอาชีวิตรอดนะคะสร้างฟาร์มต่ออัตโนมัติไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบเต่าทะเลแล้วก็อย่าลืมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเหมือนเล่นเกม Minecraft ต่อไปนี้นะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย